ตอนนี้แฟนอ่านแล้วไม่ตอบ มันจบแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่จบครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรหลังจากนี้จบ ถามว่าแฟนอ่านไม่ตอบเกิดจากอะไรครับ เขาไม่อยากคุยกับเราแล้วครับ ถามว่าทำไมแฟนถึงไม่อยากคุยกับเราครับ เขาหมด passion ในตัวของเราแล้วครับ หรือเขารู้สึกเบื่อเราครับ หรือพูดภาษาชาวบ้านครับ เขาอยากจะเลิกครับ ถามว่าอ้าวแล้วทำไมคนถึงอยากจะเลิกกับเราครับ เพราะความสัมพันธ์ของคุณมันไร้ซึ่งความพิเศษไปแล้วครับ วันนี้เพิ่งสอนในคอร์สสั่งจิตผู้ชาย EP ล่าสุดเลย เรื่องนี้ทำไมผู้ชายถึงไม่ตอบไม่มีเซ็กหรือมีเซ็กก็มีแบบชุยๆนะครับไม่เห็นพิถีพิถันเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ มีเซ็กเดี๋ยวนี้นะครับ หรือไม่มารับมาส่งเหมือนเดิม หรือไม่เปย์เหมือนเดิม เพราะอะไรครับ เพราะความสัมพันธ์ของคุณมันขาดซึ่งความพิเศษ ขอให้คนเข้าใจไว้ว่า ความรักยืนยาวได้แค่ไหน ขึ้นตรงอยู่กับความพิเศษที่มันอยู่ในความสัมพันธ์ คุณย้อนกลับไปครับ วันที่เขาวิ่งไล่ตามคุณเพราะอะไรครับ เพราะเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษ วันที่เขามารับมาส่งคุณถึงบ้านเป็นเพราะอะไรครับ เขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษ วันที่เขาพยายามห่วงหาอาวรณ์โทรเช็คโทรเช้าโทรเย็นกินข้าวยังตื่นยังนอนยังเพราะอะไรครับ เขารู้สึกว่าคุณยังเป็นคนพิเศษ วันที่เขายังพูดเพราะกับคุณครับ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 เนี่ยเป็นเพราะอะไรครับ เพราะเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษ แต่วันนี้เขาพูดหยาบกับคุณ เขาไม่เอาใจใส่ เขาไม่ดูแล เขาไม่ take care เพราะอะไรครับ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่พิเศษ เห็นไหมครับ การที่แฟนดองไม่ตอบ เพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนพิเศษของเขาแล้วครับ การที่เขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนพิเศษของเขา เพราะคุณไม่สร้างความพิเศษในการทำให้เขาต้องปฏิบัติกับเราแบบดีๆครับ